เรื่องราวของลุงบุญและป้านวลไม่ใช่ตำนานที่เล่าขานกันมา แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความมุ่งมั่น และปรัชญาอันลึกซึ้ง ที่ฝังรากลึกอยู่ในวิถีชีวิตของเกษตรกรไทย นั่นคือเกษตรพอเพียง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาเขียวขจี ลุงบุญและป้านวลใช้ชีวิตเรียบง่ายเฉกเช่นเกษตรกรทั่วไป พวกเขาทำนาปลูกข้าวขายเป็นหลัก มีไร่อ้อยอยู่ข้างบ้านอีกแปลง ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่พวกเขาหวังพึ่งพิง เพื่อสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวมาโดยตลอด หลายปีผ่านไป ชีวิตของลุงบุญและป้านวลก็ดูเหมือนจะเดินไปอย่างราบรื่น แม้จะไม่ร่ำรวย แต่ก็ไม่เคยขัดสน ลูกสาวคนเดียวของพวกเขา น้องดาว ก็ได้มีโอกาสเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่ตัวจังหวัด สร้างความภาคภูมิใจให้กับทั้งคู่เป็นอย่างมาก ลุงบุญและป้านวลทำงานหนักทุกวัน พวกเขาเชื่อมั่นในวิถีเกษตรเชิงเดี่ยว ที่ให้ผลผลิตปริมาณมาก โดยใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง ตามที่ร้านค้าแนะนำเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุด หวังเพียงว่าผลผลิตที่ได้จะขายได้ราคาดี และนำเงินมาจุนเจือครอบครัว และส่งเสียน้องดาวให้เรียนจบ แต่โลกของเกษตรกรนั้นผันผวนอยู่เสมอ ราคาข้าวและอ้อยขึ้นลงไม่แน่นอนตามกลไกตลาดและสภาพอากาศ บางปีผลผลิตก็เสียหายจากศัตรูพืชระบาดหนัก บางปีก็เจอภัยแล้งที่ยาวนานจนต้นข้าวเหลืองกรอบตายคาต้น ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น ใบหน้าของลุงบุญและป้านวลก็จะเต็มไปด้วยความกังวลหนี้สินจากค่าปุ๋ย ค่ายา และค่าแรงงานเริ่มสะสมพอกพูนขึ้นทีละน้อย ลุงบุญเราจะทนได้อีกนานแค่ไหนกัน เงินทองก็ร่อยหรอลงทุกวัน แถมหนี้สินก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ป้านวลเอ่ยขึ้นในคืนหนึ่ง น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและท้อแท้ แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในบ้านทำให้มองเห็นริ้วรอยแห่งความกังวลบนใบหน้าของทั้งคู่ได้อย่างชัดเจน ลุงบุญได้แต่นั่งนิ่งๆ ถอนหายใจเฮือกใหญ่ มือที่เคยแข็งแรงจากการทำงานหนัก บัดนี้ดูเหมือนจะอ่อนแรงลงไปถนัดตา ป้าไม่ต้องห่วงนะ ผมจะหาทางออกให้ได้ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องสู้ ลุงบุญพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะให้กำลังใจตัวเองและภรรยา แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความมืดมิด เขาไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนอีกแล้ว แล้ววันที่วิกฤตที่สุดก็มาถึง ปีนั้นเกิดภาวะฝนแล้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี อ้อยในไร่ที่กำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิต ยืนต้นตายคาแปลง ข้าวในนาก็ไม่ได้น้ำจนเมล็ดลีบ เหลือง ไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้เลยแม้แต่เม็ดเดียว รายได้ที่เคยคาดหวังไว้หายไปในพริบตา เหลือทิ้งไว้เพียงหนี้สินก้อนโตจากค่าปุ๋ยเคมีและค่าจ้างรถไถที่ยังไม่ได้ชำระ ครอบครัวของลุงบุญและป้านวลถึงกับต้องกินข้าวกับน้ำพริก แทบจะไม่มีอะไรจะกินเลย น้องดาว ลูกสาวที่กำลังเรียนอยู่ชั้นปีสุดท้าย ทราบเรื่องราวความเดือดร้อนของครอบครัว เธอตัดสินใจลาพักการเรียนกลับมาที่บ้านทันที เพื่อเป็นกำลังใจและช่วยเหลือพ่อแม่ แววตาที่เคยมุ่งมั่นในวันวานของลุงบุญและป้านวลบัดนี้เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง น้องดาวเห็นแล้วก็ยิ่งสงสาร พ่อกับแม่คะ เราลองมาทำเกษตรแบบอื่นกันไหมคะ น้องดาวเริ่มเสนอแนวคิดที่เธอได้เรียนรู้มาจากวิชาเกษตรยั่งยืน และเศรษฐกิจพอเพียงที่มหาวิทยาลัย อาจารย์สอนว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะต้องพึ่งพาสภาพอากาศและกลไกตลาดมากเกินไป แต่ถ้าเราปลูกพืชหลาย ๆ อย่าง เลี้ยงสัตว์ด้วย ทำไร่นาสวนผสม เราก็จะมีอาหารกินเอง และมีรายได้จากหลายทาง ไม่ต้องกลัวว่าถ้าพืชชนิดหนึ่งเสียหาย แล้วเราจะไม่มีอะไรเลย ตอนแรก ลูบุญและป้านวลก็ไม่ค่อยเชื่อนัก พวกเขาคุ้นเคยกับการทำนาทำไร่อ้อยมาทั้งชีวิต การจะเปลี่ยนวิถีทั้งหมดดูเป็นเรื่องยากและไกลตัว แต่เมื่อเห็นแววตาที่มุ่งมั่นของลูกสาว และมองไปที่ผืนนาผืนไร่ที่ว่างเปล่าจากพิษภัยแล้ง พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนล่ะลูก ป้านวลถาม น้ำเสียงยังมีแววลังเล เราจะเริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่าย ๆ ก่อนค่ะพ่อ ดาวจะช่วยทุกอย่าง น้องดาวตอบด้วยรอยยิ้ม เธอกลับมาพร้อมกับหนังสือและเอกสารความรู้มากมายเกี่ยวกับเกษตรพอเพียง ที่ได้รับคำแนะนำมาจากอาจารย์ และเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดยามเช้าทอแสงอ่อนๆเหนือทุ่งนาที่เคยแห้งแล้ง ลุงบุญ ป้านวล และน้องดาว เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ น้องดาวแนะนำให้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วน ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เน้นการจัดสรรพื้นที่ให้เหมาะสมกับการทำเกษตรกรรมแบบผสมผสาน พวกเขาเริ่มจากการขุดบ่อน้ำขนาดเล็กในส่วนที่ต่ำที่สุดของที่ดิน เพื่อกักเก็บน้ำฝนและน้ำจากลำธารเล็กๆ ข้างๆ บ่อน้ำแห่งนี้จะกลายเป็นหัวใจสำคัญของไร่ จากนั้นก็เริ่มปลูกพืชผักสวนครัวรอบๆบริเวณบ้าน ทั้งพริก มะเขือ ตะไคร้ กระเพรา ผักบุ้ง ถั่วฝักยาว มะละกอ และผักอื่นๆ อีกมากมายตามฤดูกาล พวกเขาหันมาใช้ปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้และมูลสัตว์ที่ได้จากเพื่อนบ้าน แทนการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพง ป้าว่ามันจะพอเหรอ เราเคยปลูกกันทีเยอะๆกว่านี้ตั้งเยอะ ป้านวลบ่นเบาๆ ขณะที่กำลังพรวนดินแปลงผักขนาดเล็ก แต่ลุงบุญกลับมีแววตาที่มุ่งมั่นขึ้นกว่าเดิม ลองดูสักตั้งเถอะป้า เราจะปลูกเท่าที่เราดูแลไหว กินเท่าที่เรามี เหลือก็แบ่งปัน ถ้าเหลือมากก็เอาไปขาย ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครอีกแล้ว ลุงบุญพูด น้ำเสียงของเขามีความหวัง วันเวลาผ่านไป ท่ามกลางหยาดเหงื่อแรงงาน และกำลังใจที่ไม่เคยหมดสิ้นจากน้องดาว ผืนดินที่เคยแห้งแล้ง ก็เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผักสวนครัวที่ปลูกเริ่มเจริญงอกงาม บ่อน้ำที่ขุดไว้ก็เริ่มมีน้ำขัง น้องดาวพาพ่อแม่ไปซื้อลูกปลาตะเพียนและปลานิลมาปล่อยในบ่อไม่กี่ตัว พวกเขายังสร้างเล้าไก่เล็กๆ และนำไก่พื้นเมืองไม่กี่ตัวมาเลี้ยง เพื่อจะได้มีไข่ไว้กิน และมีมูลไก่ไปทำปุ๋ย เพื่อนบ้านหลายคนมองพวกเขาด้วยความไม่เข้าใจ บ้างก็หัวเราะเยาะว่าทำแค่นี้จะพอกินอะไรกัน แต่ลุงบุญ ป้านวล และน้องดาวก็ไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้น พวกเขามุ่งมั่นกับเส้นทางใหม่ที่ได้เลือกแล้ว ไม่นานนัก ผลผลิตแรกเริ่มออกดอกออกผล พริกเขียวสด มะเขือม่วงลูกโต ผักบุ้งที่อวบอ้วน พวกเขามีผักสดๆ กินเองทุกวัน ไข่ไก่สดๆ จากเล้าก็เพียงพอสำหรับทุกคน และยังสามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียน อร่อยจังเลยลูก ไม่ต้องซื้อผักกินเองมานานแค่ไหนแล้วนะ ป้านวลพูดด้วยรอยยิ้ม ใบหน้าของเธอเปล่งปลั่นด้วยความสุข ขณะที่กำลังปรุงอาหารจากผักที่เก็บมาจากสวนหลังบ้าน ใช่สิป้า แถมยังปลอดสารพิษด้วยนะ ลุงบุญเสริม เขาภูมิใจที่ได้เห็นผืนดินที่เคยสร้างหนี้สิน บัดนี้กลับกลายเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ของครอบครัว เมื่อมีผลผลิตเพิ่มขึ้น พวกเขาก็เริ่มนำผักสด ไข่ไก่และปลาจากบ่อ ไปวางขายที่ตลาดนัดเล็กๆ ในหมู่บ้าน รายได้อาจจะไม่มากเท่าตอนที่ทำนาทำไร่อ้อย แต่เป็นรายได้ที่มั่นคงและสม่ำเสมอ ไม่ต้องกังวลเรื่องราคาผันผวน หรือภัยธรรมชาติมากเท่าเมื่อก่อน เพราะถ้าพืชชนิดหนึ่งเสียหาย ก็ยังมีพืชชนิดอื่นที่ให้ผลผลิตอยู่เสมอ พวกเขาค่อยๆ ขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้น ปลูกไม้ผลยืนต้น อย่างมะม่วง มะพร้าว กล้วย ขนุน ในส่วนที่เหลือของที่ดิน เพื่อให้เป็นแหล่งอาหารและร่มเงาในระยะยาว พวกเขาเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเองให้มากที่สุด พึ่งพาน้อยที่สุดจากภายนอก เริ่มต้นจากการทำเกษตรอินทรีย์อย่างเต็มตัว ไม่ใช้สารเคมีใด ๆ เลย เพื่อรักษาสภาพดินและสิ่งแวดล้อม ชีวิตของลุงบุญและป้านวลเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยจมอยู่กับหนี้สินและความกังวล บัดนี้พวกเขามีรอยยิ้มที่สดใส มีสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาไม่ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่พวกเขากลับมีความสุขและอิ่มเอมใจ ในสิ่งที่ตนเองมี และสิ่งที่ตนเองสร้างขึ้นมาได้ด้วยสองมือ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชี แต่อยู่ที่ความพอดี ความมั่นคงในชีวิต และการได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ไร่นาสวนผสมของลุงบุญและป้านวลกลายเป็นแหล่งเรียนรู้เล็กๆ ให้กับเพื่อนบ้านและผู้ที่สนใจ หลายคนเริ่มเข้ามาสอบถามขอความรู้ และคำแนะนำจากน้องดาวและพ่อแม่ เพื่อนำไปปรับใช้กับที่ดินของตนเอง ความพอเพียงที่เคยถูกมองว่าเป็นเรื่องของคนจน บัดนี้กลับกลายเป็นทางเลือกที่ฉลาดและยั่งยืนสำหรับทุกคน เรื่องราวของลุงบุญและป้านวลเป็นประจักษ์พยานว่า เกษตรพอเพียงไม่ใช่เพียงแค่แนวทางการทำมาหากิน แต่คือปรัชญาแห่งชีวิตที่สอนให้เราอยู่กับธรรมชาติอย่างสมดุล รู้จักพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี การเดินทางจากความยากลำบากสู่ความสุขที่ยั่งยืนนั้น อาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยบทเรียนอันล้ำค่า ที่สอนให้เราเข้าใจถึงแก่นแท้ของชีวิต และพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในผืนดินที่เราเหยียบย่ำ และในตัวเราทุกคน ความสุขที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการมีทุกอย่างที่เราต้องการ แต่คือการรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามี และรู้จักสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน เรื่องราวของลุงบุญ ป้านวลและน้องดาว สะท้อนให้เห็นว่า หากเรากล้าที่จะเปลี่ยน และกล้าที่จะลงมือทำตามแนวทางที่ถูกต้อง แม้ในยามวิกฤตที่สุด เราก็ยังสามารถพลิกชีวิต และสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นได้ด้วยสองมือของเราเอง บนผืนแผ่นดินที่เรารักและหวงแหน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ในวิถีเกษตรพอเพียง ซึ่งยังคงมีเรื่องราวอีกมากมายจากทั่วทุกมุมของประเทศไทย ที่รอคอยการถ่ายทอด เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในสังคมต่อไป